สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะสอนวิธีการหาปริมาตรนะของรูปทรงตันที่เกิดจากการหมุนโดยวิธีแบบจานนะคลิปนี้ก็นะตัวอย่างหรือหลักการเนี่ยจะคู่ขนานกับคลิปอีกอันหนึ่งคือโดยวิธีแบบเปลือกทรงกระบอก นะก็ขอให้ดูคู่กันนะจะได้ คิดได้ทั้งสองแบบ บริเวณสีฟ้านะปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ square root x ลบหนึ่งเส้นตรง x เท่ากับห้าแล้วก็แกน x ในช่วง หนึ่งถึงห้า นะ หมุนรอบแกน x นะ มาดูภาพที่เกิดขึ้นกัน นะ แกน x อยู่ที่นี่ นะแกน x วิ่งแนวนี้ เส้นตรง x เท่ากับห้าเส้นนี้ก็คือเส้นตรง x เท่ากับห้า ขอบของมัน y เท่ากับ square root x ลบหนึ่งก็คือขอบด้านนี้ หมุนรอบแกน x ละ หมุนแล้วนะทรงตันปริมาตรเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหมุนบริเวณนะ รอบแกนก็เกิดเป็นรูปทรงตัน นะเดี๋ยวเราจะหาปริมาตรโดยวิธีแบบจาน มาดูแนวคิดในการพิสูจน์สูตรกันนะสูตรมีหลายกรณีนะอันนี้เป็นแนวคิดในการพิสูจน์หนึ่งกรณีของการหมุนแค่นี้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี นะ R เป็นบริเวณปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ fx นะนี่ปิดล้อม y เท่ากับ fx ละ แกน x และเส้นตรง x เท่ากับ b หมุนรอบแกน x นะ มันจะหมุนรอบแกน x หรือรอบแกน y นะก็สามารถใช้ได้ทั้งวิธีแบบจานและแบบเปลือกทรงกระบอกนะแต่ในคลิปนี้ในหน้านี้เนี่ย นะสอนวิธีแบบจานการได้มาของสูตรโดยวิธีแบบจานนะ การหาปริมาตรรูปทรงตันที่เกิดจากการหมุนบริเวณ R รอบแกน x โดยวิธีแบบจานนะมาดูหลักการทางทฤษฎีกัน P แบ่งช่วงปิด เอ บี เป็น n ช่วงย่อยด้วยจุด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็น ก็จะโยงเนื้อหาไปที่ผลบวกรีมัน ความกว้างช่วงย่อยมีค่าเท่ากัน b ลบ a ส่วน n เพราะฉะนั้น xk ก็เลยมีค่าเท่ากับ a บวก hk เมื่อแบ่งช่วงย่อยละเอียดมากขึ้น n เข้าใกล้ infinite ความกว้างช่วงย่อยก็จะกลายเป็นศูนย์นะ มีผลแบ่งกั้นและ x ศูนย์ถึง xn เรียงค่าจากน้อยไปมาก เดลต้า xk ก็คือความหนา แต่เนื่องจากเราแบ่งความกว้างเท่ากันก็ h ที่ระยะนะ xk ลบหนึ่งถึง xk อันนี้ก็มองเป็นความหนา มองอันนี้เป็น สี่เหลี่ยมนะ ขอบนี้เอียงนิดหนึ่งนะ หมุนสี่เหลี่ยมอันนี้รอบแกนหมุนนะก็จะเกิดเป็นแผ่นจานกลมๆ อันนี้ที่มาของคำว่าวิธีแบบจานนะ เอาแผ่นจาน ซ้อนซ้อนกันและบวกทบกันเรื่อยๆนะก็จะได้ใกล้เคียงกับปริมาตรนะ ในช่วง xk ลบหนึ่งถึง xk หมายถึงบริเวณนี้ นะความสูง fxk เกิดเป็นนะสี่เหลี่ยมขอบเอียงนิดนึงนะ พอหมุนสี่เหลี่ยมนี้เนี่ยนะ รอบแกน x นะก็เกิดเป็น วงกลม วงกลมนี้นะ จุดศูนย์กลางของวงกลมยืนที่แกนหมุนขึ้นมาแนวนี้ วงกลมนี้ก็มีรัศมี y เท่ากับ fx นะก็คือรัศมี fxk ความหนาของวงกลมนี้ delta x นะก็ได้เป็นปริมาตรของ แผ่น นะแผ่นวงกลม หนา delta x นะที่ระยะ xk ลบหนึ่งถึง xk หมุนแถบสี่เหลี่ยมหนา delta xk เนี่ยหมายถึงตัวนี้นะ รอบแกน x ก็จะได้แผ่นวงกลมนะ รัศมีให้คิดที่จุดศูนย์กลาง ความสูงนี้ก็เป็นรัศมี vk ปริมาตรของแผ่นจานกลม ชิ้นที่ k นะ พาย r กำลังสองก็คือพื้นที่วงกลม คูณด้วยความหนา นะก็กลายเป็นปริมาตรเนี่ยเพราะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ถึง วี เอ็น เป็นปริมาตรของแต่ละชิ้นนะ สูตรก็เป็น พายรัศมีกำลังสองคูณด้วยความหนา นะเดี๋ยวเราก็จะเอา วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ถึง วี เอ็น บวกทบเข้าด้วยกัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี นะ f กำลังสองเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง คูณด้วยค่าคงตัวก็เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องด้วย ฟังก์ชันต่อเนื่องอินทิเกรตได้นะ วี หนึ่ง วี สอง ถึง วี เอ็น คือ วี เค นะ มีปริมาตรเท่ากับนะพายรัศมีกำลังสองคูณด้วยความหนานะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ถึง วี เค จับบวกทบกันก็กลายเป็นผลบวกรีมันละ เอส เอ็น นะ เนื่องจากนะ พาย f กำลังสองอินทิเกรตได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเมื่อ n เข้าใกล้ infinite ลิมิตจึงมีค่ามีค่าเท่ากับนะ อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร x นะ x เปลี่ยนค่าจาก a ถึง b นะอันนี้ก็กลายเป็น สูตรหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนโดยวิธีแบบจาน ในตัวอย่างนี้นะบอกว่าถ้านะ หมุนบริเวณสีเขียว นะ รอบแกน x นะ สูตรปริมาตรก็คือ อินทิเกรตจาก a ถึง b พายรัศมีกำลังสอง dx บริเวณสีฟ้าปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง นะ y เท่ากับ square root x ลบหนึ่งเส้นตรง x เป็นห้าแล้วก็แกน x ในช่วงหนึ่งถึงห้านะ หนึ่งถึงห้า x เท่ากับห้าขอบเส้นโค้งหมุนรอบแกน x เกิดปริมาตรละนะ โดยวิธีแบบจานเขียนสี่เหลี่ยมหนา dx นี่หนา dx ละนะ x เปลี่ยนค่ายังไงหนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงห้า รัศมีมองยังไงยืนที่แกนหมุนหงายหน้าไปที่นี่คือ y y ในเทอมของ x ก็คือ fx อันนี้คือรัศมีกำลังสองละ อินทิเกรตแล้วนะได้แปดพายก็แปลว่า ปริมาตรชิ้นนี้มีค่าเท่ากับแปดพาย ถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอก นะถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกก็จะมองอย่างนี้ เขียนสี่เหลี่ยมหนา dy dy แล้วเห็นไหม y เปลี่ยนค่ายังไงเปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึงสอง จากศูนย์ถึงสองนี่ dy ความสูงของแท่งนี้หรือเนี่ยทรงกระบอกเนี่ย ห้า ลบทิ้งด้วยค่า x ที่จุดนี้ก็ห้าลบ x x เป็นฟังก์ชันของ y ก็ห้าลบ gy ปริมาตรจะเท่ากัน อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างเพิ่มเติมว่าเนี่ยถ้าหมุนบริเวณสีแดงรอบแกน y โดยวิธีแบบจานก็เขียนสี่เหลี่ยม หนา dy เห็นไหม dy ละ รัศมีคิดยังไงยืนจากแกนหมุนมาที่ขอบด้านนี้คือรัศมีรัศมีก็เป็น x กลายเป็น gy กำลังสอง y เปลี่ยนค่ายังไง y เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึง d นะ อย่าลืมนะดูสองคลิปประกอบกันจะได้เห็นลักษณะเปรียบเทียบจะได้เลือกวิธีถูกต่อไปถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอก นะ ถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกเราก็ต้องเขียน สี่เหลี่ยมหนา dx นี่ dx แล้วนะ x เปลี่ยนค่ายังไงเปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึง b เปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึง b รัศมียืนที่แกนหมุนมาที่นี่คือ x ทรงกระบอกแท่งนี้ด้านบน d ลบด้วยด้านล่างคือ y ในเทอมของ x ก็ d ลบ fx นี่คือความสูงหรือความยาวของแท่งทรงกระบอกนะตัวอย่างนะหมุนบริเวณสีแดงปิดล้อมด้วย y เท่ากับ square root x นะเส้นตรง y เท่ากับสองมาดูภาพเปรียบเทียบกันนะ แกน y นะในภาพนี้ก็คือแกน y นะเส้นตรง y เท่ากับสอง เส้นโค้ง y เท่ากับ square root x หมุนรอบแกน y นะหมุนอันนี้รอบแกน y ใช้วิธีแบบจานเขียนสี่เหลี่ยมหนา dy หนา dy ละ y เปลี่ยนค่ายังไงเปลี่ยนค่าจากศูนย์ถึงสอง ศูนย์ถึงสอง รัศมีของจานแผ่นนี้ยืนที่แกนหมุนวิ่งมาที่ขอบ x x ในเทอมของ y ก็ gy ปริมาตรอินทิเกรตแล้วก็เป็น สามสิบสองส่วนห้าพาย แต่ถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกนะถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอก เราก็จะเขียนสี่เหลี่ยม หนา dx นะ x เปลี่ยนค่ายังไงศูนย์ถึงสี่ dx ศูนย์ถึงสี่ เนี่ย ทรงกระบอกนี้ความสูงด้านบนคือสองด้านล่างคือ y y ในเทอมของ x ก็เป็นสองลบ fx นี่คือความสูง รัศมียืนที่แกนหมุนวิ่งมาที่นี่คือค่าของ x เพราะ x ตัวนี้มาจากคำว่ารัศมีของมัน อินทิเกรตแล้วต้องได้ค่าเท่ากัน สามสิบสองส่วนห้าพาย ในภาพนี้เป็นกรณีตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือ หมุนบริเวณสีเขียว นะ ปิดล้อมด้วยนะปิดล้อมด้วย เส้นโค้งเส้นตรง x เท่ากับ b แกน x นะแล้วก็หมุนรอบแกน x โดยวิธีแบบ จาน นะก็เขียนสี่เหลี่ยมหนา dx เห็นไหมหนา dx x เปลี่ยนค่ายังไงจากศูนย์ถึง b จากศูนย์ถึง b รัศมีมองยังไงยืนจากแกนหมุนแหงนหน้าขึ้นไปเจอเส้นโค้งนี้คือค่า y y ในเทอมของ x ก็คือ fx ก็ fx กำลังสอง อันนี้คือสูตรหาปริมาตรโดยวิธีแบบ จานนะ แต่นี้มาดูการหาสูตรปริมาตรโดยวิธีแบบเปลือกทรงกระบอกเปรียบเทียบคู่ขนานกันเลย แบบเปลือกทรงกระบอก x เป็นแกนหมุนก็เขียนสี่เหลี่ยมหนา dy เห็นไหม dy มาละ y เปลี่ยนค่ายังไงจากศูนย์ถึง d จากศูนย์ถึง d รัศมียืนที่แกนหมุนแหงนมาทางด้านนี้คือค่าของ y เนี่ยตำแหน่งนี้นะค่าของ y ความยาวของแท่งทรงกระบอกอันนี้ก็ x มากสุดคือ b ลบด้วย x นะตำแหน่งนี้ นะก็กลายเป็น b ลบ x แต่ x เป็นฟังก์ชันของ y ก็ b ลบ gy นะเพราะฉะนั้นสูตรหาปริมาตรทำได้สองแบบก็คือแบบเปลือกทรงกระบอกก็ได้แบบจานก็ได้นะ ตัวอย่างนี้นะหมุนบริเวณปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ รูท สาม x เส้นโค้งนี้ภาพอยู่ที่นี่ เส้นตรง x เท่ากับแปด เส้นตรง x เท่ากับแปดแกน x จากศูนย์ถึงแปด แกน x จากศูนย์ถึงแปดหมุนรอบแกน x อยากรู้ว่าทรงตันนี้ปริมาตรเท่าไหร่ นะ โดยวิธีแบบจานก็เขียนสี่เหลี่ยมหนา dx มาละ dx x เปลี่ยนค่ายังไงศูนย์ถึงแปด ศูนย์ถึงแปด รัศมี ยืนที่แกนหมุนขึ้นไปที่นี่คือ y y ในเทอมของ x คือ fx ก็เป็น fx กำลังสอง อินทิเกรตแล้วได้เป็น เก้าสิบหกส่วนห้าพาย แต่ถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกก็จะมองอีกลักษณะหนึ่งคือ เขียนสี่เหลี่ยมหนา dy เห็นไหมนี่อินทิเกรตเทียบกับ y ละ นะ y เปลี่ยนค่ายังไงจากศูนย์ถึงสอง นะตัวอย่างนี้ก็จะเหมือนกับตัวอย่างในคลิป นะหาปริมาตรโดยวิธีแบบเปลือกทรงกระบอกนะดูสองอันคู่กันเปรียบเทียบเลย ทรงกระบอกอันนี้รัศมีมองยังไงทรงกระบอกอันนี้นะ รัศมีมองยังไงยืนที่แกนหมุนขึ้นมาที่นี่คือค่าของ y นี่ไงรัศมีทรงกระบอก ความยาวเข้ามา x ด้านมากก็แปด x ด้านน้อยอยู่ด้านนี้นะ x ในเทอมของ y ก็แปดลบ gy นะเพราะฉะนั้นในภาพนี้เนี่ย ในภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าการหาปริมาตรโดยวิธีแบบ จาน ก็ เก้าสิบหกส่วนห้าพาย โดยวิธีแบบเปลือกทรงกระบอกต้องมีค่าเท่ากันนะเน้นว่าทั้งสองแบบต้องมีค่าเท่ากัน อันนี้ก็เป็นภาพจากหน้าปกคลิปนะมองเห็นเป็นยางรถยนต์นะเป็นโดนัทนะเป็นยานอวกาศอะไรก็ ปริมาตรมีค่าเท่าไหร่มองแบบเลขาคณิตก็คือนะหมุนวงกลม รอบแกน y นะมาดูสองมิติก่อนนะ หมุนวงกลมอันนี้ รอบแกน y นะ แต่นี้เวลามองเป็นฟังก์ชันเนี่ยอันนี้คือสมการวงกลมปกติเนี่ย ถ้ามองเป็นฟังก์ชันเส้นโค้งด้านบน y ก็เป็นบวก square root สี่ลบด้วย x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองมองเป็น fx นะแต่เส้นล่างก็ต้องมองเป็น y เท่ากับลบ square root เส้นล่างอันนี้นะก็ต้องมองเป็น y ลบด้วยลบ square root ตัวนี้ แต่ถ้ามอง x เป็นฟังก์ชันของ y ก็ต้องมองเป็นสองซีกซีกนี้ นะสี่ถอยหลังนิดหนึ่งก็สี่ลบทิ้งด้วย square root สี่ลบ y กำลังสอง ซีกนี้อีกสูตรหนึ่งก็คือ x เท่ากับสี่บวกเพิ่มนิดหนึ่งบวกเพิ่มด้วย square root สี่ลบ y กำลังสอง การหาปริมาตรโดยวิธีแบบจาน เขียนสี่เหลี่ยมหนา dy อินทิเกรตเท่ากับ y แล้วนะ y เปลี่ยนค่าจากลบสองถึงสองลิมิตอินทิเกรตก็จากลบสองถึงสองนะ จานแผ่นใหญ่อยู่วงนอกวัดจากแกนหมุนมาที่นี่นะ ค่า x ใช้สูตรนี่ ก็ สี่บวก square root ตัวนี้ยกกำลังสอง นะ รัศมีของจานแผ่นเล็กอยู่ด้านใน นะด้านนี้ลบทิ้งก็คือ พายรัศมีกำลังสองนะสี่ถอยหลังนิดหนึ่ง อินทิเกรตแล้วได้เป็นสามสิบสองพายกำลังสองนี่คือวิธีแบบจาน นะ เปรียบเทียบคู่ขนานกันเลยนะถ้าใช้วิธีแบบ เปลือกทรงกระบอกนะถ้าใช้วิธีแบบเปลือกทรงกระบอกก็จะเขียน สี่เหลี่ยม หนา dx สี่เหลี่ยมหนา dx ก็อินทิเกรตเท่ากับ x x เปลี่ยนค่ายังไงตั้งแต่สองถึงหก จากสองถึงหก นะ ทรงกระบอกอันนี้นะแกนหมุนอยู่ที่นี่รัศมีของมันคืออะไรมาถึงนี่คือค่าของ x เพราะ x ตัวนี้มาจากรัศมีของผิวทรงกระบอก ความสูงเนี่ยซีกบน y เท่ากับ fx แต่ซีกล่างนะสมมาตรกันก็คือลบ fx เพราะความสูงจากด้านบนมาถึงด้านล่างก็เลยกลายเป็นสองเท่าของ fx ตัวนี้เป็นสองเท่าของ fx ละ อินทิเกรตออกมาแล้วต้องมีค่าเท่ากันคือสามสิบสองพายกำลังสอง นะเพราะการหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนนะโดยวิธีแบบเปลือกทรงกระบอกหรือแบบจานนะทำได้ทั้งคู่นะความยากง่ายก็อยู่ที่การอินทิเกรตนะ มันก็แนะนำให้ดูสองคลิปนี้ประกอบกันนะจะได้ เลือกวิธีทำได้เหมาะสมทั้งคู่ สวัสดีครับ